หลวงตาครับ ช่วงนี้ผมไม่ทุกข์อะไรเลย ไม่มีใครอยู่ ไม่มีอะไรให้ยึด เหมือนผมพ้นแล้วจริงๆ
เธอกำลังรู้สึกว่าพ้นแล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ได้คิดจะยึดนะครับ แต่มันแค่รู้สึกว่า ไม่มีอะไรต้องแก้อีกแล้ว ทุกอย่างมันเบา มันว่าง มันอิสระ
เบา ว่าง อิสระ แต่มีใครอยู่ตรงนั้นที่รู้ว่า เบา ว่าง อิสระไหม
ก็มันแค่รู้เฉยๆครับ ไม่มีความอยากจะอธิบาย ไม่มีความอยากจะรักษา แต่ก็เหมือนยังมีใครบางคนรู้ว่าสงบ
นั่นแหละกับดักสุดท้าย ผู้รู้ว่าพ้นคือเงาสุดท้ายของตัวผู้เดินทาง หากยังมีผู้รู้ว่าว่าง ก็ยังไม่ใช่ว่างโดยสมบูรณ์
แล้วต้องทำยังไงครับหลวงตา จะละสิ่งนี้ได้อย่างไร เมื่อไม่มีอะไรให้ละอีกแล้ว
ไม่ต้องละ เพียงแค่เห็นว่า แม้ความรู้ว่าสิ้นสุด ก็ยังเป็นเพียงปรากฏการณ์มันมาแล้วมันก็ไป อย่าไปเป็นเจ้าของแม้ความว่าง
ไม่ต้องรักษาความรู้สึกว่าสงบไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ อย่าเป็นแม้ผู้สงบ อย่าเป็นแม้ผู้รู้ธรรม อย่าเป็นแม้ผู้ไม่มีอะไร
ไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่เหลือแม้แต่ความรู้ว่าไม่เหลืออะไร เมื่อนั้นไม่มีใครอยู่ ไม่มีแม้คำว่าพ้นหรือไม่พ้น มีแต่ธรรมชาติที่ไม่ต้องมีชื่อเรียก
งั้นผมจะไม่พูดว่าผมพ้นแล้วอีก ไม่แม้แต่คิดว่าพ้น
ดีแล้วเณรเอ๋ย ผู้ที่พ้นไม่รู้ว่าตนพ้น เพราะไม่มีตนให้พ้นอีกต่อไป
ขอบคุณครับหลวงตา ผมจะวาง แม้สิ่งที่ดูเหมือนจะวางหมดแล้ว
เธอเข้าใจแล้ว วางแม้ความวาง สิ้นแม้ความสิ้น นั่นคือที่สุดของการพ้น โดยไม่มีผู้พ้น